ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้อัปเดตเรื่องของพายุ MATMO ครับว่าแม้จะไม่เคลื่อนเข้าไทยแต่ว่าอิทธิพลของพายุนั้นก็ทำให้หลายพื้นที่ของประเทศยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องจนถึงช่วงเปลี่ยนฤดูในช่วงกลางเดือนนี้ ขออนุญาตอัปเดตเป็น ฉบับที่ สิบสอง นะครับที่ประกาศล่าสุดออกมาโดยกรมอุตุนิยมวิทยานั้นมีการอัปเดตแล้วก็ประกาศล่าสุดเป็นฉบับที่ สิบสอง แล้วเรื่องของอิทธิพลจากพายุ MATMO ครับโดยเมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้พายุโซนร้อนกำลังแรง MATMO ได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนแล้วโดยมีศูนย์กลางอยู่บริเวณมณฑลกวางซีประเทศจีนหรือละติจูดที่ ยี่สิบสองจุดศูนย์ องศาเหนือลองจิจูด หนึ่งร้อยเจ็ดจุดศูนย์ องศาตะวันออกความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงกำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกค่อนทางเหนือเล็กน้อยด้วยความเร็วประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงคาดว่าจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วตามลำดับเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนแผ่เสริมลงมาปกคลุมในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด ตุลาคมโดยพายุนี้ไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย จากอิทธิพลของพายุ MATMO ส่งผลให้ช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด ตุลาคมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือและภาคอีสานรวมทั้งด้านรับมรสุมของภาคตะวันออกขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มและพื้นที่น้ำท่วมขังสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนมีกำลังปานกลางคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ ขณะที่สถานการณ์ต้องติดตามครับท่านผู้ชมเพราะว่าไต้ฝุ่น MATMO เนี่ยก็ทำให้เกิดผลกระทบแล้วก็ในช่วงที่กรมอุตุบอกว่าเดี๋ยวจะมีน้ำทะเลหนุนสูงนะครับในห่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปทางกรุงเทพมหานครเตรียมรับมือช่วงวันที่ สิบ ถึง สิบเอ็ด ตุลาคมนี้จะมีน้ำทะเลหนุนสูงแล้วก็เขื่อนหลายแห่งตอนนี้น้ำเริ่มเพิ่มสูงขึ้นครับกรุงเทพมหานครยังเสี่ยงครับในช่วงสถานการณ์น้ำในพื้นที่กรุงเทพโดย วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี้ก็มีฝนตกหนักโดยวันเสาร์เนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่เขตประเวศนะครับตกหนักสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรสำหรับสถานการณ์น้ำเหนือยังไม่น่าห่วงไม่ถึงขั้นวิกฤตแม้ปริมาณน้ำในเขื่อนหลักจะค่อนข้างสูงแต่การบริหารจัดการน้ำดีกว่าปี ห้าสี่ อย่างมากปริมาณน้ำที่ปล่อยมายังต่ำกว่าปี ห้าสี่ ตอนนี้เขื่อนแควน้อยมีน้ำในเขื่อนเต็มแล้วเขื่อนสิริกิติ์เกือบเต็มเขื่อนภูมิพลน้ำเยอะ โดยปริมาณน้ำที่ปล่อยอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทียังอยู่ในปริมาณที่สามารถรับได้คือ สามพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ส่วนการระบายน้ำที่สถานีสูบน้ำพระโขนงขณะนี้สามารถคุมระดับน้ำไว้ที่ลบหนึ่งเมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางแต่ปัญหาคือน้ำจากคลองประเวศไม่สามารถไหลมาได้ทันเนื่องจากคลองประเวศมีความคดเคี้ยวมากทำให้ระดับน้ำด้านบนยังคงเอ่ออยู่ในอนาคตอาจต้องพิจารณาทำอุโมงค์ระบายน้ำอย่างไรก็ตามหากอุโมงค์หนองบอนที่กำลังจะเปิดใช้ในปีหน้าแล้วเสร็จก็จะเสริมการระบายน้ำดีขึ้น นายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากรุงเทพบอกว่าสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังคือน้ำทะเลหนุนสูงคาดการณ์ว่าจะขึ้นสูงในวันที่สิบและสิบเอ็ดตุลาคมนะครับโดยจะมีการขึ้นของน้ำสองครั้งต่อวันคือช่วงเช้าประมาณเก้าโมงเช้าช่วงเย็นในสักทุ่มหนึ่ง พร้อมกับย้ำว่าประชาชนยังไม่ต้องกังวลแต่ขอให้คนที่อยู่ริมน้ำนอกแนวคันกั้นน้ำเฝ้าระวังเป็นพิเศษเช่นชุมชนโรงสีชุมชนเทวราชกุญชรและพื้นที่อื่นๆโดยกทมได้เสริมกระสอบทรายรวมถึงต่อทางเดินไม้สำหรับชาวบ้านได้สัญจร แนวโน้มสถานการณ์ช่วงวันที่สิบ เก้าถึงสิบ ตุลาคมคาดการณ์ว่าการระบายน้ำจากเขื่อนตอนบนจะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นด้วยจนใกล้เคียงกับเหตุการณ์ปีห้าสี่นะครับแต่ว่ายังไม่ถึงขั้นวิกฤตเนื่องจากมีการควบคุมการระบายไม่ให้เกิน สองพันเจ็ดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ขณะเดียวกันกรมชลประทานเตรียมกระสอบทรายกว่า สองแสน ใบเสริมแนวป้องกันน้ำล้นตลิ่งในเขตเมืองและพื้นที่เสี่ยง พยากรณ์อากาศยังระบุว่าพายุ MATMO จะไม่เข้าไทยโดยตรงแต่จะทำให้ฝนตกหนักในภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนปริมาณ หกสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิเมตรครับอันนั้นก็เป็นส่วนที่ต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องต่อไป